จังหวัดร้อยเอ็ดองคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการ อาชีวะสร้างช่างฝีมือ สร้างโอกาสทักษะอาชีพแก่เยาวชนวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 นาทีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดปฏิบัติภารกิจตรวจเยี่ยมการดำเนินงานในโครงการ อาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ เพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชนให้มีความรู้ ความสามารถด้านวิชาชีพช่างพร้อมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และทัศนคติที่ดีต่อการทำงานและสังคม โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดข้าราชการตุลาการและศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนเด็กและเยาวชน เข้าร่วมให้การต้อนรับ โดยในช่วงเช้าพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีได้เดินทางไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของศาลเยาวชน ครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้ให้โอวาทให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตลอดจนพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจกับเยาวชนในความดูแล เพื่อให้ตระหนักถึงโอกาสในการกลับไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความรับผิดชอบ จากนั้นในช่วงบ่ายพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีได้ลงพื้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามการเรียนการสอนและเยี่ยมชมการฝึกปฏิบัติด้านอาชีพของนักเรียนในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส โดยได้ให้โอวาทแก่ครูและนักศึกษาเน้นย้ำความสำคัญของการพัฒนาทักษะวิชาชีพควบคู่กับคุณธรรม ความมีระเบียบวินัยและความเพียรพยายาม อันจะนำไปสู่การประกอบอาชีพที่มั่นคงและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนสำหรับโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสมีต้นแบบจากโรงเรียนพระดาบสซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2551 ตามพระราชดำริรัชกาลที่ 9 เพื่อให้เยาวชนและผู้ด้อยโอกาสได้เรียนวิชาชีพควบคู่การปลูกฝังคุณธรรม วินัยและการพึ่งพาตนเองอย่างสุจริต ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้นำแนวคิดนี้มาขยายสู่สถานศึกษาอาชีวะทั่วประเทศเพื่อสร้างช่างฝีมือที่มีทั้งความรู้และคุณธรรม ลดปัญหาว่างงานและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอาชีพที่มั่นคงศูนย์ข่าวจังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน